พระธาตุพนม พระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์ ประวัติพระธาตุพนม ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอีสาน พระบรมธาตุที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาของนครพนมมาแต่โบราณกาล สร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธกาลประมาณพ.ศ. แปด ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์เจริญรุ่งเรือง ประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้า ตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง เป็นสถานที่ที่ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์เคยเสด็จมาโปรดสัตว์น้อยใหญ่ ตามตำนานอุรังคธาตุกล่าวถึง พระมหากัสสปะและพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ ได้นำพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากชมพูทวีป และท้าวพญาผู้ครองนครทั้งห้าเป็นประธานในการสร้างที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุอันเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมในปัจจุบัน องค์พระธาตุพนมได้รับการปฏิสังขรณ์หลายครั้งจนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที พระธาตุพนมได้ล้มทลายลงทั้งองค์ เนื่องจากความเก่าแก่ขององค์พระธาตุและภัยพิบัติจากการเกิดฝนตกพายุพัดแรงติดต่อกันหลายวัน ประชาชนได้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์และรัฐบาลได้ก่อสร้างองค์พระธาตุขึ้นใหม่ สร้างครอบฐานพระธาตุองค์เดิม โดยรักษารูปแบบเดิม ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นอกจากพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในองค์พระธาตุแล้ว ยังมีของมีค่ามากมายนับหมื่นชิ้น พุทธศาสนิกชนที่ได้มาเยี่ยมเยียนจากทั่วสารทิศทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง ได้สืบต่อความเชื่อกันมาจากบรรพบุรุษ ว่ากันว่าหากใครได้มานมัสการพระธาตุครบเจ็ดครั้ง จะถือว่าเป็นลูกพระธาตุ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หรือแม้แต่การได้มากราบพระธาตุพนม สักครั้งก็ถือเป็นอานิสงส์ผลบุญยิ่งนัก พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำปีเกิดแห่งเดียวบนแผ่นดินที่ราบสูง และยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เนื่องด้วยตามตำนานบริเวณที่ตั้งของพระธาตุพนมในอดีต เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จขึ้นมาแล้วหันมองลงไปรอบๆก่อนจะประกาศก้องว่า พื้นที่ทั่วบริเวณนี้จะเป็นที่สืบทอดและเป็นจุดเริ่มต้นพระพุทธศาสนา เสมือนกับวันอาทิตย์เป็นวันเริ่มต้นของวันอื่นในสัปดาห์ อีกทั้งยังตั้งหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นทิศประจำของพระราหุล และยังเป็นองค์เจดีย์ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินอีสาน ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะของเทวดาประจำวันอาทิตย์ ที่มีพละกำลังที่ยิ่งใหญ่และเป็นที่หนึ่งเหนือผู้อื่น ขอบคุณข้อมูลจากหนังสือไหว้พระธาตุประจำวันเกิด เจ็ดวัน แปด พระธาตุ โครงการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยว พระธาตุสำคัญจังหวัดนครพนมด้วยนะครับ